140 ค่าของ 12 แฟกคูณ 20 แฟกส่วนด้วย 11 แฟก 18 แฟกเท่ากับข้อใด คูณกันเยอะเลย นี่ก็คูณกันเยอะหน่อย 12 แฟกก็ 12 แฟกคูณกับ 20 แฟกก็ส่วนด้วย 11 แฟก 18 แฟก 11 แฟกแล้วก็ 18 แฟกนะ เพราะนั้นอันนี้ 12 แฟก 12 แฟกไอตัวนี้ก็จะแยกได้เป็น 12 ก็คูณกับ 11 แฟกก็คูณกับ 20 แฟกก็คือ 20 แฟกคือ 20 คูณ 19 แล้วก็คูณด้วย 18 แฟกนี้นะก็ส่วนด้วย 11 แฟกคูณกับ 18 แฟกก็ตัดกันไป 11 แฟก 11 แฟกก็ 18 แฟก 18 แฟกตัดไป ก็เหลือได้เท่าไหร่ก็ 12 คูณ 19 ก็ 19 คูณด้วย 12 2 9 18 2 1 2 เป็น 3 9 1 ก็ 8นะ8 2 2นะก็คูณด้วย 2 เข้าไปอีก คูณด้วย 2 เข้าไปก็ 2 8 16 ใส่ 6ทด 1 2 4 เป็น 5 2 2 4 ก็เติม 0 เข้าไปอีกตัวหนึ่งก็ 4560 ตอบ